บอกแล้วไงครับว่าอตาลันตาเนี่ยนอนรอรับความสดชื่นกันได้เลยครับเป็นไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ตัวเน้นหน้าช่องใส่หนักนะครับที่ผมให้เอาไปเน้นกันที่อตาลันตานะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับก็เอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับก็หวานเจี๊ยบชุ่มฉ่ำชุ่มคอกันไปเลยนะครับใครที่ตามและเอาไปเน้นใส่หนักตามที่ผมบอกเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันและสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องใส่หนักในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เลยนะครับก็มองไปที่คู่ของอาร์เซน่อลพบกับทางด้านของเอเวอร์ตันกันได้เลยครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้พรีเมียร์เนี่ยทีมระดับหัวตารางเนี่ยเปิดมาแรงด้วยกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าว่านะครับตัวที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของอาร์เซน่อลที่อยู่อันดับที่สองของอาตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับที่ผมเลือกไปอาร์เซน่อลในวันนี้หนึ่งเลยครับคือเขาได้เล่นในบ้านแน่นอนว่าทีมใหญ่อื่นๆเนี่ยก็ได้เล่นในบ้านเหมือนกันแต่ว่ากระแสทางด้านอาร์เซน่อลเนี่ยกระแสภายในเนี่ยดีกว่าคู่อื่นเยอะซึ่งวันนี้อาร์เซน่อลเจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันทางด้านของเอเวอร์ตันเองนะครับก็มีฟอร์มที่ดีนะนะในช่วง สี่ห้า นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขามีฟอร์มที่ดีมากแต่พอมองกลับกันในการรับบทเป็นทีมเยือนพวกเขาเล่นได้แย่มากเพราะว่าในช่วงห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาแทบจะเล่นในบ้านเกือบทุกนัดเลยแล้วก็เอาชนะมาได้แต่พอเกมนอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่ไหวเลยนะครับมีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆและเปอร์เซ็นต์ในการผ่านกำแพงของเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยดีด้วยและในเรื่องแรงจูงใจเองนะครับทางด้านของอาร์เซน่อลนะครับก็ต้องการสามแต้มด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้พรีเมียร์เตะด้วยกันพร้อมกันหมดเลยนะสี่ทุ่มนะครับก็บอลกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้ทางด้านของแมนซิตี้เองนะครับอ่าโอกาสที่ชนะเวสต์แฮมเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแต่โอกาสจบเสมอกับโอกาสที่แมนซิตี้จะแพ้เวสต์แฮมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าบอลกลมๆแล้วก็เกิดขึ้นได้ครับแต่แค่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับที่แมนซิตี้จะเสมอหรือแพ้แค่นั้นเองนะครับซึ่งผมมองว่าวันนี้เตะพร้อมกันนะครับยังไงแรงจูงใจเนี่ยอาร์เซน่อลผมมองว่าวันนี้มาเต็มมากกว่าเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้มองไปที่อาร์เซน่อลกันได้เลยครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านกระแสน่าสนใจและบวกกับเอเวอร์ตันเองก็มีฟอร์มที่ในการรับบทเป็นทีมเยือนที่ไม่ค่อยดีด้วยและเปอร์เซ็นต์การผ่านกำแพงก็ไม่ดีด้วยเนี่ยผมมองว่าวันนี้อาร์เซน่อลน่าจะเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดถึงสามลูกได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ก็มองไปที่อาร์เซน่อลครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ